ครับมื้อนี้พี่น้องอ่อมเนื้อกำลังกำลังร่วนเนื้อพี่น้องนี่ผัก กำลังสิใส่พี่น้องผัก ผักชีหอม ใส่บีขมๆ พอดี ซิมหม้อพี่น้องหลังจากที่อ่อม โอ้โหอ่อมเนื้อพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวซิมเดี๋ยวซิมขมบ่ อืมขมอำลำพี่น้อง ครับ ผัดไส้บัดนี้ผัดไส้ ผักชีเลิศผักชี พูดจักหน่อยพี่น้อง แซ่บไรไห้พี่น้องไห้ใส่กัน แซ่บไรไห้ ปิดฝาหม้อ คนแจวพริกป่นคนแจวบี นะครับไปขั้นตอนต่อไปบัดนี้ กดลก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 พี่น้องออมเนื้อกดลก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  ไปพี่น้องวันนี้ก็สิไปกินกันบัดนี้ รอจักหน่อยไปกินกัน ไปพี่น้องโอเคครับ มากินนำกันบัดนี้ ออม แจ่วขมพี่น้อง ข้าวเหนียว อืมข้าวเหนียว ไปพี่น้องลุย เข่าพี่น้องออมเนื้อ กัดเลยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว อืมพี่น้องมา เดี๋ยวหากินเนื้อก่อน อืมแซ่บแล้ว
โอ้บ่ได้
ให้พี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้ มามามาพี่น้อง มา แซ่บ อร่อยอร่อยอร่อย <laughs> แซ่บพี่น้องซื้อเนื้อเศษเนื้อเพิ่นมาออม เหนียวกัน ซื้อเศษเนื้อเพิ่นมาออม ตำแจ่วขม อร่อย พี่น้องผมอันนี้ก่อนเนี่ย สุดากับแจ่วเปล่า ตอนนี้ไม่ติดมือ ฝีมือแม่เฮ็ด แซ่บคือเก่า แซ่บบ่แซ่บผมก็ต้องว่าแซ่บ สมัยตะกี้พี่น้อง สมัยนั้น บ่าวตะกี้สิบเจ็ดสิบแปดอยู่บ้านเฮาเนาะ ช่วยจะได้กินเนื้องัวพี่น้อง หายากเด้ตะกี้มันอึด อึดอยากตะกี้ เงินเงินมันแพงบ้านเฮาหาเงินยาก บ่คือซุมื้อนี้ ตะกี้ช่วยได้ใช้เงินเนาะ ขางัวเพิ่นก็ มาแบ่งพูดแบ่งพูดมาเก็บเงินทีหลัง ตะกี้พูดละสองร้อยได้ซ้ำหา หาร้อยซุมื้อนี้ บ้านเฮา ขางัวมาเฮ็ด เพิ่นบ่ได้ ไปซื้อตลาดได้ตะกี้ เพิ่นบ่มีรถเข้ามาตลาดอำเภอ สมัยก่อนลำบากพี่น้อง ลำบากหลาย ส่วนที่ได้เข้ามาอำเภอจังหวัดเนาะ มื้อแลง เขาแลงแล้วก็ต้องไปหากินหาไต่เกียไต่หยังออกทุ่ง ยังเว้นก็ต้องไปหาตึกป่ามาไปปน กี่เพิ่นบ่ใส่เงินเลย ขอโทษพี่น้อง <coughs> แซ่บมันจาง เอาครับเนี่ยครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์อย่าข้ามโฆษณาพี่น้อง